ยกเอากระเป๋าไว้ข้างหลังเลยแม่กระเป๋าไว้ข้างหลังนะ อ้าวกันหลังรถด้วยนะฮะนี่เสวิ รู้งานดีจริง นึกว่าจะไม่รู้งานนะพี่ไก่ถ้าไม่ยืนบังนี่โดนแน่ <laughs> อ้าวสวัสดีทุกท่านนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย ฝากบอกต่อๆกันด้วยจะลงกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์หรือเสียงโทรโข่งตามสายบอกกันเลยว่าหลวงตาบุญชื่นเริ่มเดินธุดงค์แล้ว เดี๋ยวผมจะส่งไม้ต่อให้เสวิจัดการนะฮะเดี๋ยวไปภารกิจเก็บของก่อนแล้วนะฮะอ้าวขอบคุณมากนะฮะที่ตามชมไปอีกหน่อยพี่
ยกน้ำเลยนะครับยกน้ำรอถวายนะครับยกน้ำรอถวายนะครับ ยกน้ำครับยกน้ำยกน้ำขึ้นมายกขึ้นมาเลยครับยกน้ำรอถวายเลยครับ วันนี้เราขึ้นมาบนถนนหมายเลข4เพชรเกษมกันแล้วนะฮะแต่ยังอยู่กันด้านหน้าโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านบึงนะครับ วันนี้เรามุ่งหน้ากุยบุรีนะครับกุยบุรี อากาศยามเช้านะครับอากาศเย็นดีมากเลยนะฮะยกน้ำรอถวายเลยครับยกน้ำรอถวายนะครับยกสูงๆเลยครับยกสูงๆนะฮะ ต่ำกว่าหัวนิดนึงนะครับจะได้เคาะหัวให้ด้วยนะครับ หัวหน้ารถครับหัวหน้ารถ หัวหน้ากันรถให้ด้วยครับ ขอระวังเลยนะครับ วันนี้นะฮะน้ำดื่มที่ได้จาก การถวาย น้ำดื่มที่ได้จากการถวายของวันนี้นะฮะเราจะนำไปมอบบริจาคให้กับโรงพยาบาลประจวบนะฮะ โรงพยาบาลประจวบโรงพยาบาลสนาม นะครับ เพื่อส่งต่อให้กับผู้ป่วยโควิดนะครับ
ยกขึ้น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 
จับครับจับไว้นะครับ สาธุครับ หัวหน้าบอกเขาไปไกลๆเลย อ้าวหลวงตาจะไปยังไงอ่ะ ไปจอดที่ว่างๆเลยครับไปจอดที่ว่างๆเลยนะครับ สาธุครับสาธุ จับน้ำไว้นะครับจับน้ำนะครับ นั่งตัวตรงๆจับของครับสาธุครับ ยกน้ำขึ้นมาครับยกน้ำ ไม่จับเท้านะครับไม่จับเท้าหลวงตานะครับ เดินตามท้ายรอยเท้าหลวงตากันนะครับวันนี้ มุ่งหน้าสู่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บนเส้นทางหมายเลข4เพชรเกษมครับ แดดอ่อนก่อน ลมเย็นๆนะฮะวันนี้ลมโชยเย็นๆอากาศค่อนข้างจะหนาวนะฮะ ยกน้ำรอถวายเลยนะครับ เก็บพวงมาลัยด้วย ยกครับยกเลยยกเลยครับ ถอดหมวกครับถอดหมวกนะครับ ยกน้ำรอถวายเลยครับยกน้ำนะครับยกน้ำครับ ยกของเราถวายเลยครับยกนะครับยกของเราถวายเลยนะฮะยกทั้งหมดนะครับยกทั้งหมดนะครับ ให้รถนนอันหนึ่ง ให้รถอันหนึ่ง ยกน้ำครับยกน้ำ ยกน้ำนะครับยกน้ำ